ถ้ามีคนไปชวนไปเล่นบ่อนเล็กๆอย่างนี้ก็ไม่ต้องเล่นเพราะมันพาเราไปต้ม
ครับ
เวลาเขาแจกมาปุ๊บเนี่ยเอารอสองเข้ารอเตะออก
แจ็คออกนะ
แล้วก็ป๊อกแปดตรงเนี้ยนะเขาจะทำเป็นถุงขึ้นมาเลย
อันนี้คือจับได้ก็เรียบร้อยเลย
โดนกระทืบ อย่างลูกเนี้ยเขาฉีดสีอย่างเงี้ย
พอมันเขย่ากลึกในเสียงมันไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมต้องหูเป็นฟังเป็นด้วย อย่างนี้แปลว่าออกสอง
โคตรได้เสียเลย
โคตรได้เสีย
ได้เสียมากๆ
กินกันทั้งบ้านกินทั้งเมียมาเราใช้นิ้วกระดิกเกี่ยวปุ๊บขึ้นมาเหมือนเดิม
ก็เหมือนไม่ได้ตัดเออแจกป๊อกเด้งนี่ป๊อกเลยไหม
ก็ถ้าเขาไม่ได้ตัด บล็อกดิ
ผู้ใหญ่
ครับ
ตอนนี้มาเรื่องโกงพนันในบ่อนมั่ง
อ่า
ทำยังไงอย่างสมัยก่อนเนี่ยโกงไพ่เนี่ยต้องฝึกเหรอ ผู้ใหญ่ไอ้มือแจกเนี่ย
โกงไพ่เนี่ยนะ มันมีโกงสองแบบ โกงแบบซ่อนซ่อนคือมีของกลาง
ครับ
กับโกงโดยที่แบบไม่มีของกลาง
อ่า
คือเก่งธรรมชาติ
ครับ
คืออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าถ้าเกิดเจ้ามือเนี่ยคนที่เขาซอยคำนวณตีลังกาเป็น
ครับ
ฟังให้ดีๆนะซอยคำนวณตีลังกาเป็น
ครับ
เขาสั่งว่าเขาตกอะไรได้เลยว่าทีเนี้ยเขาตกแยกโพแดงเก้าโพแดง
นั่งอยู่สี่ห้าคนเนี่ย
เขาจะรู้เลยว่าทีแรกเขาแจกเฮงซวยก่อนแจกเฮงซวยก่อนพอทีนี้กูรู้ปุ๊บทีนี้มึงแทงกันสิบมือ
ฮะ
ทีแรกกูยังไม่รู้ปุ๊บมันลงมาเล่นกูยังไม่รู้แต่พอรู้ปุ๊บสิบมือกูรู้แล้วกูปั๊บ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 เขาซอยเข้ามาเงี้ยซอยปุ๊บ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 แล้วเขาแล้วเขาก็เอาวางอ่ะพี่ก็ตัด
ฮะ อ่า
พี่ก็ตัดปุ๊บ นะพอตัดปุ๊บเนี่ย คนที่มันเก่งเนี่ยมันหยิบปุ๊บแล้วมันตีลังกาคืนกลับมาอยู่ที่เดิมได้มาเราใช้นิ้วกระดิกเกี่ยวปุ๊บขึ้นมาเหมือนเดิม
ก็เหมือนไม่ได้ตัดเออ
ก็ถ้าเขาไม่ได้ตัด แล้วก็แจกแจกแจก
แจกป๊อกเด้งนี่ป๊อกเลยไหม
บล็อกดิ
ลงตรงนี้เก้าตรงนี้ตรงนี้
อ่า ตัวเจ้ามือตัวเขาเองก้าว
อ่า เก้าแล้วก็แจ็คแหม่มคิง
อ่าอย่างอย่างนี้เขาเรียกเขาเรียกว่าซอยคำนวณตีลังกา
ครับ
ไม่มีของกลาง
ครับ
ไปเตะเขาก็ไม่ได้ตีเขาก็ไม่ได้
ครับ
หาหลักฐานก็ไม่ได้ไพ่ของมึงมาเองกูไม่ได้ไพ่มา
อ่า
อ่าอย่างเงี้ย
ฝีมือ
แต่ถ้าออกไปวันนี้คนที่เขาเห็นเขาก็ต้องด่าผมแน่เพราะไอ้พวกโกมันก็ไม่ชอบเดี๋ยวไปฟังอันนี้ได้ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ดูรูปไอ้นี่เก่งเก่งมากอันดับต้นๆของประเทศเลย
ไปดูลูกเขาได้เหรอ
เดี๋ยวให้ดูเฉยๆอย่าไปดูนั่นเนี่ยเดี๋ยวมันจะว่า
อ่า อ่า
แล้วก็อีกกรณีนึงโกงมีของกลาง
ครับ
อย่างเงี้ยโดนเตะได้
ครับ
โดนกระทืบได้
ซ่อนไพ่
ตอนได้
อ่า
นี่นะอย่างสมมติว่าเนี่ยอย่างเงี้ยนั่งอย่างงี้เขานี่กางเกงเป็นเป็นเกงเกงทรงสแน็ค
ฮะ ครับ
คืออย่างสมมติว่าเล่นเนี่ยเล่นทีแรกเราก็ยังไม่ได้โกง
ครับ
แล้วก็ล้างก็ดูธรรมดาปุ๊บ
ครับ
ดูธรรมดาปุ๊บ ตอนที่เขาจะ เอาไพ่เข้าไปล้างแล้วก็ซ่อนไปตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มาเสียบไปตรงนี้
ฮะ
อย่างสมมติเราซ่อนซ่อนเตะไปตัวซ่อนเตะ
ครับ
สิบยักษ์มุ้ยอะไรก็ได้
ครับ
เวลาเขาแจกมาปุ๊บเนี่ย เรามีแปดกับกับกับสอง
ครับ
ก็เท่ากับบอด
บอด
เราเราเราสองเข้าเราเตะออก
แจ็คออกฮะ
แล้วก็ป๊อกแปด
ฮะ
เท่ากับทีนี้เราซ่อนสอง พอทีหน้าเราแจกมา
ครับ
หกกับหก
ครับ
เราสองแต้ม
ครับ
เราหกเข้าเราสองออกเราป๊อกแปด
อ่า
อย่างเงี้ยแล้วก็มีอีกแผลหนึ่ง
ไม่ดิผู้ใหญ่แต่ว่าอย่างนี้มันต้องเนียนนิดนึงนะ
เดี๋ยวจะเนียนเนียนเนียนแน่นอน
ผมผมผมเป็นคนเชี่ยวเชี่ยวเนี่ยผมเล่นบ่อยๆเนี่ยฮะ
อุ้ยอุ้ยเขาเขาเขาใช้มือเดียวได้เลยเขาฟันออกมาได้มือเดียว
นี่ เหรอนะฮะอืม
ได้คนเก่ง แล้วก็มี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 อันหนึ่ง ฟันฟันตะเข็บเสื้อ
ครับ
คือ ตรงเนี้ยนะ
ฮะ
เขาจะทำเป็นถุงขึ้นมาเลยขอบกระดุมพอดี
ครับ
ถุงไม่ใส่ไพ่
ฮะ
นะแล้วเขาก็
อ๋อก็คือเวลาลุ้น
อย่างนี้ ต้องเป็นลักษณะอย่างนี้
อ๋อไปอย่างนี้
อ่าแล้วเวลาออกก็ดันออกมา
อ๋อ
ดันออกมา
อ๋อ
แล้วก็มาดูบนมือ
ครับ
พอสามตัวแล้วก็ดันเข้าไปสองตัวออกมาสองตัว
ฮะ
อันนี้ก็เรียกฟันเสื้อ
ฮะ
แล้วก็มีอย่างนี้ตะเข็บข้าง
ครับ เออ
ตรงนี้เจาะกระเป๋า
ฮะ
ขอบกางเกงแต่ต้องเป็นกางเกงสแน็คกางเกงยีนไม่ได้
ฮะ ครับ เออ
เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโกมีของกลาง
ก็คือวิธี อันนี้คือจับได้ก็เรียบร้อยเลย
โดนกระทืบ อ่า
เออ
คือมันมีหลายอย่างอันนี้อ่าเนี่ยให้พี่ฟัง
ฮะ เออ แล้วอย่างอื่นล่ะผู้ใหญ่ไฮโลอะไรพวกเนี้ย
ไฮโลนี่เยอะมากสารพัดอธิบายลำบาก เพราะมันมีแบบโกงแบบมีของกลางไอ้ไอ้อย่างของกลางคือแบบว่าเอาแม่เหล็กไปใส่ไว้ในลูกเต๋า
เออ
แล้วมันมีแบบเป็นกล้องวงจรปิด
ครับ
ติดไว้ที่ฝาฝากระด้ง
ครับ
อย่างนั้นนะ
ฮะ
งั้นโดนโดนลูกปืนได้
อือหือ
แต่ถ้าไม่มีของกลางคือฉีดสีเข้าไปในลูกเต๋า
อ้าวฉีดสีแล้วเราเรา
ก็ฟังเสียง
อ๋อฟังเสียงเอ
อ่า
อ
แล้วเขาฉีดสีเขามีบังคับได้ด้วยว่า สามชั่วโมงน้ำยาหายหมดไม่มีของกลาง
อันแน่
อ่าใช่ดำได้
เหรอ
สองชั่วโมงก็ได้ชั่วโมงนี้ก็ได้ไม่ให้หมดก็ได้อ่า
เหรอ
อ่า
โอ้วิวัฒนาการขนาดนั้น
แบบว่าสองชั่วโมงปุ๊บมึงเอาเต๋ากลับบ้านมึงไปผ่าเต๋าเลยมึงเอาไปลอยน้ำก็ได้ผ่าดูไปเช็คน้ำดูว่าเต๋าผิดไม่ผิด
อืม อืม
ทำได้หมด
ภายในสองสามชั่วโมง
ก็เหมือนกับอย่างเงี้ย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 อย่างลูกเนี้ยเขาฉีดสีอย่างเงี้ย
เออเออ
อย่างเงี้ยของกลางก็ยังอยู่
นี่แล้วนี่ฉีดสีแล้วเหรอ
ฉีดแล้ว
อ่ะแล้วข้างในเป็นไงฉีดแล้ว
ก็เขาปกติไม่รู้หรอกเราไม่รู้หรอกเราเล่นไม่ได้หรอก
อ๋อสีคือมันก็ไม่ไม่มีสีอะไร
แต่เวลาลงไปมันมันมันฟั่มสีลงไปมันจะมันจะฟังเสียง
ไม่แล้วผู้ใหญ่ฉีดเข้าไปยังไงนี่มันแข็งแข็งอะ
เขาทำได้
เหรอ
เขาจะเอาเข็มของหมอเหมอมาทำเลย
ก็ต้องเจาะ
แล้วโอ้โหพวกนี้มันโคตรเก่งไปยืนดูมันทำแล้วมันสุดยอดจะเอากี่ชุดก็ได้สั่งทำก็ได้
เหรอ
สั่งทำก็ได้เขามีขาย
ก็รับจ้างรับจ้างทำ
มีหมดอุ้ย
แล้ว
จะเอาเท่าไหร่ชุดละสองพันพันก็มีแล้วแต่เราเลย
ผู้ใหญ่ อธิบายให้แบบผมผมคนไม่รู้
เอ อคือแบบว่า
อุ้ย มันแข็งแข็งเนี่ยมันมันฉีดเข้าไปยังไงอะ
มันโหเขาฉีดเอามาดูมาแล้วอ่ะมันทำได้อ่ะ
แล้ว แล้วพอฉีดมีน้ำยาอยู่ข้างในนะ
ใช่
พอมันเขย่ากลึกในเสียงมันไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมต้องหูเป็นฟังเป็นด้วย
รู้เลยว่าอ๋อหน้านี้ออก
ว่าในเอออย่างสมมติว่าอันนี้ไอเราฉีดหน้าเอี่ยวสมมติเราฉีดหน้าเอี่ยวไว้อย่างเงี้ย
ออกสาม ฮะ ฮะ
หน้าเอี่ยวลง
ฮะ
ข้างบนก็ไปหก
ครับ
ถ้าลงไปตุ๊บ สองเม็ดแน่นๆ ก็เท่ากับตั้งหน้าสองแล้วหกสองเม็ดถูกไหม
ครับ
มันก็จะมันก็จะตัดตัดเศษของมันได้
อื
เวลาเล่นมันจะง่ายขึ้น
มอืมอืมอืม
ว่าอันนี้คือเท่าเท่าอันนี้เป็นเป็นเป็นสองสองเม็ดแล้วอีกเม็ดหนึ่งอาวัดดวงมันก็จะ
ครับ ครับ ครับ
ทำให้ ได้เปรียบเขา
อ้าว
อย่างนี้
แล้วถ้าเกิดว่าโกงจับได้เนี่ยบ่อน
อย่างอย่างอย่างนี้นะอย่างนี้จับยากเพราะว่ามันหมดมีเวลาหมดแต่เดี๋ยวนี้ถั่วหยิบเป็นการพนันที่ง่ายเร็วไวได้เสียเร็วใครก็ชอบ
อืม ฮะ ถั่วหยิบคือปัจจุบันนี้เมื่อก่อนไม่มีผู้ใหญ่
อ่า สมัยก่อนคือถั่วครอบ ถั่วครอบ ถั่วที่เป็นเม็ดละหุ่งเม็ดกระดุม แล้วก็เปิดออกมาแล้วก็มาเขี่ยทีละสี่ทีละสี่ทีละสี่
ฮะ อ๋อ
แล้วก็ตัวเศษ แต่คนมาดัดแปลงกลายเป็นถั่วหยิบ
ปัจจุบันนี้เป็นถั่วหยิบ
เอาลูกเอาลูกเต๋ามาทำเป็นตัวหยิบ
ครับ
เอาตัวเศษมาเป็นตัวออก
อ่า
คือเดี๋ยวนี้เขาจะใช้อย่างนี้เจ้ามือคือเป็นคนเขย่า
ครับ
เขย่าปุ๊บแล้วก็วางแล้วมันจะมีตรงนี้หนึ่งนะฟังนะมันจะมีสี่เหลี่ยม
ครับ
หนึ่งสองตรงนี้เป็นสองอันนี้สามอันนี้สี่
ครับ ครับ
แล้วเขาก็จะเอาเอากระดาษหรือเอาแบงค์อะไรก็ได้วางเป็นหลุมหลุมหลุมสี่หลุม
ครับ
แต่ต้องเหลือไว้เจ้ามือหลุมหนึ่ง
ครับ
ไว้เจ้ามือเล่น
ครับ
อีกหยิบไปแค่สามหลุม
ฮะ
ใครแย่งได้แย่งเอา
ครับ
หยิบหมื่นหนึ่งก็โดนทีเดียวสี่หมื่นทั้งทุน ออกอะ
โอ้โหสี่
หมื่นจ่ายสามต่อสี่ต่อทั้งทุน
สามสี่ต่อเลยเหรอ
ทั้งทุนถูกต้องก็เท่าสี่ต่อทั้งทุนคำว่าทั้งทุน
โอ้โห ครับ ครับ
ถ้าไม่คิดทุนก็เท่ากับสามต่อ
ครับ
และอย่างเงี้ยสมมุติว่ามาเอาตัวเศษคำคำง่ายๆว่าเศษเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่มันไม่ครบสี่
ครับ
อันนี้ออกสาม
อันนี้ออกสาม
เนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งรวมกันเป็นสามแต้ม
ฮะ ฮะ
สามถ้าอย่างนี้มา เอาตองสองอย่างนี้นะ อย่างนี้แปลว่าออกสอง เพราะว่าอันนี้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 ครบครบไปแล้วเหลือเศษที่สอง
ครับครับ
นี่เข้าใจไหมฮะอ่าอย่างนี้อย่างนี้อ่า
ฮะ เออเอาสี่เป็นหลัก
อ่าปัดเศษออกมาที่เหลือไปไอ้นั่น
อืม ครับ
ถ้าเป็นเป็นเลขสามเอาเลขสามก็ได้เลขสาม อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าออกหน่วยอย่างพี่หยิบหน่วยพี่จ่ายสี่ต่อทั้งทุน แต่ละบ่อนเนี่ยบางบ่อนเนี่ยหลุมละห้าหมื่น จ่าย จ่ายสี่สองแสนนะ
สองแสนนะ
อ่า
ตาเดียว
หยิบเพียวเนี่ยจาเดียวเนี่ยทีเดียวเลย
โอ้โห
ซื้อมอเตอร์ไซค์สองคัน
ครับนี่ตอนนี้กำลังระบาดมาก
ระบาดมากโคตรได้เสีย
โคตรได้เสียเลย
โคตรได้เสีย
ได้เสียมากๆ
กินกันทั้งบ้านกินทั้งเมีย เลิกหมด
อันนี้อันนี้ฝากผู้ใหญ่เตือนน้องๆหน่อยว่า
อย่าไปเล่น
ทำไมฮะ
เพราะมันโกง
เออเออ
แล้วก็ผมจะสอนอีกอย่างหนึ่ง
ฮะ
ถ้ามีคนไปชวนไปเล่นบ่อนเล็กๆอย่างนี้ก็ไม่ต้องเล่นเพราะมันพาเราไปต้ม
ครับ แล้วเขาทำไงเขาทำไง
เขาก็รู้ไว้ชอบเล่นเขาก็พาไปกินเที่ยวเที่ยวเที่ยวเข้าเตะให้จนชินเจนปุ๊บ
ครับ อืม
เฮ้ยไปบ่อนกันดีกว่าไปหาค่าใช้จ่ายกันไหมอะไรเงี้ย
อืม
ไปปุ๊บเขาก็เล่นกันอยู่แล้วหน้าม้าเขาเล่นกันเต็มสิบกว่าคนใส่ทองใส่ทองใส่เต้ใส่ทองเก๊ทองจริงเต็มไปหมดเลย
นี่แสดง
ให้ให้มันดูเหมือนเหมือนเหมือนบ่อนเลย
แสดงว่าต้องไปตีสนิทกับเหยื่อใช้เวลาหลายวันนะ
บางคนเขาเก่งเขารูปหล่อหน้าตาดีเขาเรียกว่า
ครับ
เก่งหิ้วหมูเก่งหิ้วเล้า
อ่า
อาชีพเขาเลย
ครับ
แล้ว ทางเราเนี่ยก็รู้จักกับพวกเราต้มอยู่แล้ว
ครับ
ไอ้นี่เก่งไอ้นี่ไอ้นี่เก่งไอ้นี่ไอ้นี่เก่งไอ้นี่พาไปเลย
เออ
แล้วก็โทรบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาหมูไปตัวนะ
ฮะ
บล็อกเด้งตั้งรอนะอ่ะวันนี้เล่นกะลานะตั้งรอนะอะไรเงี้ย
ฮะ แล้วผู้ใหญ่ที่เคยเห็นเนี่ยคือเราไปทำอะไรในนั้น
ผมไปกับมันเฉยๆผมไม่ได้ยุ่งอะไรเลยเพราะเราไม่ใช่คนหน้าตาดี
ฮะ
แล้วไปกับมันก็รอแบบรอส่วนแบ่ง
อ๋อไปต้มหมู
คือแบบมึงก็จมเข้าไป
เออ
กูทำกูทำทำน้องกูเข้าไปเข้าไปเที่ยวเข้าไปเรื่อย
อ่า อ่า
เออมึงก็เล่นไปดิ
แล้วแล้วเรา
แล้วเดี๋ยวปุ๊บไอ้คนที่หิ้วเนี่ยก็พาหมูไปข้างนอกก่อนไปที่ไหนก็ได้
ครับ ครับ
แล้วก็ไปหว่านล้อมดวงไม่ดีกูงี้
อ่า
ฮะ
อ่า
แล้วเสร็จปุ๊บค่อยกลับมาแบ่งแบ่งเอี่ยวแบ่งตังค์ที่ที่ล้าว
อืมอย่างนี้เนี่ยหมูที่พาไปก็ต้องรวยหน่อยเพราะต้องไปเสียเยอะเพราะไม่งั้นแบ่งกันไม่พอผู้ใหญ่
ใครนะ
ทีมงานเยอะอะ เพราะว่าไหนจะต้องคนคนที่เล่นกันในบ่อนอะไรอีก
ไม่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  ไม่ไม่คนที่มาเป็นคนงานจะเป็นคนของเจ้าของเราเจ้าของเราจะเป็นเป็นหัวหน้าใหญ่
ครับ ครับ
วันหนึ่งให้มึงสามร้อยเอาไหม มึงก็ต้องเอา
อืม
มึงจะมาเอาห้าพันไม่อะไรไม่ได้แต่วันนี้มีหมูมาสามตัวมึงก็ได้เก้าร้อยมึงเอาเปล่า
ครับ อ่า
อ่ะพอเสร็จปุ๊บ มีคนโทรไปละจะมีพาหมูไปละ มึงแค่มาเป็นเป็นหน้าม้านั่งเล่นมึงไม่เอาอะ
เออ
ดีทำอะไรอะดีถอนหญ้าอะใช่ป่ะเอออย่างนี้
เออเออครับครับครับ
นี่เขาเรียกเล้าต้มตุ๋น
ต้มตุ๋นกันทีมาทีเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ได้ได้เสียกันเท่าไหร่ผู้ใหญ่
เป็นสิบล้านยังมีเลยเป็นร้อยจริงๆบาคาร่านะ
เฮ้ย สิบล้านเลยเหรอ
เออบาคาร่ามีตั้งโต๊ะบาคาร่าโกงเลยมีคนเล่นเหมือนของจริงเลยออกไพ่เหมือนจริงไอ้จริงเลยมีกล้องวงจรปิดจริงๆประตูรั้วประตูประเตออย่างดีมียามเฝ้าอย่างดีเลย
กี่คนทั้งหมดทีมงานทั้งหมดยี่สิบสามสิบ
ฟาสี่ห้าสิบคนเลย
กว่าด้วย โอ้ย
มันจะมันจะโทรบอกแล้วหมูตัวนี้อูจี๊ดรวยหน่อย
อืม
รู้เลย
และอย่างเราเนี่ยในฐานะทีมงานหนึ่งในทีมงานเราได้ส่วนแบ่งประมาณไหนฮะสมมติตอนนี้สิบล้าน
เออ สิบสิบล้านเขาจะขอหกสิบเอ้ยขอสี่สิบ
ขอสี่สิบ
คนพามาเอาไปหกสิบ
อ่า
สมัยนั้นนะเดี๋ยวนี้ไม่รู้แล้ว
ก็หก ก็หกล้าน
อ่า
หกล้านก็มาแบ่งโอ้ยผู้ใหญ่ก็เยอะดิ
อ่า ก็เยอะดิ
เราไปด้วยก็
สมัยก่อนเนี่ยนะ
เยอะดิ
สมัยก่อนเล้าต้มในเมืองในกรุงเทพโคตรเยอะเลย
แล้วตอนนั้นผู้ใหญ่ทำเพราะว่าอยากได้ตังค์
ตอนหลังผมผมไม่อยู่จากที่เขามาอยู่อย่างเงี้ยพอเราอยู่ของเราก็ต้องเอาทำให้ก่อน
อืมอืม
สามพันห้าพันหมื่นก็หมดไม่รู้ได้หมด
ฮะ
แต่เดี๋ยวนี้มันศูนย์พันหมดแล้ว มันศูนย์พันหมดแล้ว
มันนี้นี่ที่พูดนี่ปีอะไรประมาณ
ประมาณปีอะไรเดียวนะน่าจะประมาณปีห้าศูนย์ก็เริ่มซาแล้วเพราะทุกอย่างไม่มีอะไรที่จะดังจะดังยั่งยืนหรอก
ครับ
ทำมาหากินดีกว่า
ฮะ
ทุกวันนี้ผมก็เลิกวงการหมดเลย
ฮะ
เลอะทิ้งหมดเลยผมไม่เอาแล้ว
ฮะ
แต่รู้จักหมดวงการเล่นรู้จักหมด
ครับ
เก่าๆนะ
ครับ
ใหม่ๆไม่รู้จักเก่าๆรู้จักผ่านหมดวงการม้า
ฮะ
มวย บอล
แล้วม้าล่ะโกงได้ไหม
อย่างม้าเนี่ยม้าวันนี้มีทั้งหมดสิบ สิบหกตัว
ครับ
ข้อนี้ลงสามตัวข้อนี้ลงสามตัว
ครับ ครับ
ข้อนี้ลงสองตัว
ครับ
ข้อนี้ลงสามตัว
ครับ
มันก็ถูกมันก็เท่ากับเหลือแค่สี่ข้อแต่ม้าม้าคนเนี้ยเต็งหนึ่ง
ครับ
ใบละสิบห้าบาท
ครับ
ใครก็ต้องต้องแทงแน่ว่าโบไว้ไอ้นี่เก่งเว้ยแน่นอนเว้ย
เพราะว่า แชมป์เก่าเบอร์หนึ่ง
เออเออเต็งหนึ่งเลยวิเวลาดีอะไรดีหมดเลยแต่กูดึงไม่ไม่เข้า
ฮะ ครับ
กูไปเอาม้าใบละร้อยเก้าสิบเก้าเข้า มันสั่งได้
อ
เขาเรียกืดึงม้ากันได้
ม อืม
เนี่ยเขาเรียกเป็นอย่างนี้วงการม้า
วงการม้าก็โกง
เออ
เออ
มวยก็ทำได้
มวย
มวยก็ทำได้ มวยเนี่ยคือมันอย่างนี้เขาเรียกล้มสดล้มสดคือหมายว่า
ฮะ
เอามวยสองตัวมาเตะมันก่อนข้างนอก
ครับ
มาเล่นละครข้างนอกเสียงมันอย่างนี้งี้งี้
ครับ
แดงเนี่ยมึงทำไปเลยสามยกเตะล่อเป้าไปเลย
ฮะ
น้ำเงินก็บังอย่างเดียว
อืม
ไม่ไหวแล้วเขาเรียกล้มสด
ฮะ ฮะ
พอขึ้นยกสี่แดงกลับมาแย่
ฮะ
น้ำเงินกลับมาทำดีแล้วน้ำเงินก็กลับมาชนะ
ครับ ครับ
อย่างนี้ก็เรียกล้มสด
ครับแล้ว
ล้มสดกระทั่งล้มสดกระทั่งแบบให้โดนนับยังมีนะ
ฮะ
แบบทำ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 มาสี่ยกเลยอ่ะเอาแบบขาดเลยอ่ะ
ฮะ
ปลายยกสี่โดนนับอ่ะกลับมาแพ้
อืม อืม
ราคาห้าสิบหนึ่งอ่ะ
เอาแล้วถ้าทำไม่เนียน
แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งวิธีนี้ใช้ไม่ได้หยาบมากอย่าไปทำนะ
ฮะ
ใส่ยาใส่ยา สมมติว่าคุณเนี่ยออกจากค่ายมาเนี่ยออกจากค่ายมา แล้วคุณก็แวะปั๊มน้ำปั๊มน้ำมัน
ครับ
แต่ผมเนี่ยเอาลิโพกระทิงแดงไปวางไว้เป็นแผงเลย
ครับ
แต่ครูเนี่ยใส่น้ำไปละ
ฮะ
เด็กกินเข้าไปร่างกายมันก็ไม่มีแรง
ครับ
อย่างนี้ก็มีไงมีเขาเรียกยาสั่ง
อื
เดี๋ยวนี้ก็มีกันสมัยนี้นะเขาเรียกยาสั่ง
ม แล้วสมัยก่อน
ไม่มี
ไม่มีล้มสด
ยาสั่งไม่มี
สมัยก่อนล้มสด
ต้มสดเออ
ผู้ใหญ่ทุกวันนี้ก็ไม่มีแล้ว
ไม่เอาแล้วอยู่บ้านขายของแล้ว
ไม่เอาแล้วนะ อยู่บ้านแล้วนะ
อืมแล้วผมก็ทำบุญอย่างเดียวตอนนี้
แล้วก็ฝากน้องๆหน่อยครับว่าจริงๆแล้ววงการพนันเนี่ย
ได้ อ่า
เพราะอะไรถึงไม่ควรเข้าไป
ผมจะบอกให้ฟังว่าไอ้คำว่าเข้าบ่อนไม่ต้องเข้าเพราะยังไงก็บ้านเราก็ไม่ค่อยมีกันอยู่แล้วนะ
ครับ
เอาคำว่าตอนเนี้ยทางออนไลน์ผมขอร้องเลย
ครับ
เพราะว่ามันเสียอนาคตเลยเสียผู้ยี่ผู้ยำเสียบ้านเสียหมดทุกอย่างหมดพ่อแม่แตกระแหงกันหมดเลยผมขอเตือนสติไว้เลยว่า ไม่มีอะไรที่จะมาสู้มันได้แล้วไม่มีอะไรที่จะเกิดประโยชน์อะไรกับตัวเราเลย
พูดถึงอันนี้พูดถึงพนันออนไลน์ใช่ไหม
ออนไลน์คำว่าในออนไลน์เนี่ยจบไปเลย
การพนัน
ทุกอย่างหมด
อืม
โคตรน่ากลัวแค่คำว่าโคตรน่ากลัวเลยว่าสมัยผมไม่มีนะสมัยที่ผมอยู่ในกรุงเทพยังไม่มีพวกนี้นะ
ครับ ครับ ครับขนาดบ่อนที่เขาเล่นกันสดๆยังโกงเลยเออแล้วนี่ในออนไลน์นะเครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้มันทำได้หมดนะ
เออยังไม่ไหวเลยเออ เออ ใช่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 อันนี้พูดถูก
นะ มันมีแต่เรื่องของการโกงมิจฉาชีพแล้วแล้วสุดท้ายถ้าถ้าผีพนันเข้าสิงกับผู้ใหญ่ มันหมดเลยนะทั้งบ้านทั้งรถทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง
โห ผมเคยมีเพื่อนคนหมดมันไม่ทันเขาแล้วมันก็ไม่รู้เรื่องเข้าไปเล่น
ฮะ
พอเสียอยากจะได้คืนพอเสียอยากจะได้คืน
ครับ
มันก็ถลำไปเรื่อยถลำไปเรื่อยกิจการเจ๊งหมด
ครับ ครับ
สรุปแล้วคำว่าการพนันอย่าไปแตะต้องอย่าไปเล่น
ไม่แต่ถ้าบางคนบอกว่าผมจะเสี่ยงดวงผมมีข้อจำกัดของผมแค่นี้เสี่ยงดวงแค่นี้
ไม่ได้ไม่ได้ลูกหลานอย่าไปเล่นเลยห้าบาทสิบบาทอย่าไปเล่นเพราะมันทำให้เราเกิดกิเลส
ครับ
คำว่าห้าบาททีแรกก่อนแล้วเดี๋ยวก็ลามไปเรื่อย
พอได้มาห้าพันอยากได้ห้าหมื่น
อ่า อ่าใช่เดี๋ยวก็หมด
คราวคราวนี้ก็หมด
ใช่เพราะมันเป็นมันเป็นเทปให้เราอ่ะ
ครับ
เพราะเราแทงน้อยก็ถูกแทงมากก็แดกอ่ะ
เคยเคยเห็นใครรวยกับการพนันบ้างไหมผู้ใหญ่
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่หายาก
นี่อยู่มาทั้งชีวิตขนาดนี้
มีแต่เจ้าของบ่อนรวย
เจ้าของบ่อนรวยนะอันนั้นแน่นอนนะเพราะเขาไม่เล่นนี่เพราะฉะนั้นนะน้องๆนะฮะฟังไว้นะ
อ่าเจ้าของบ่อนแน่นอนแน่นอน เจ้าของบ่อนแน่นอน
ฟังไว้นะ
เออ
อย่าไปยุ่งกับมันนะการพนันนะขอบคุณผู้ใหญ่มากเลยนะครับวันนี้โอ้โหผมได้รู้เรื่องราววงการนะ
โอเคโอเคครับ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  ได้ได้ได้ เหลา สวนมะลิแต่ก็ชื่อจริงชื่อนายแคล้ว ธนิกุลคนเราจะไปใหญ่เยาวราชใหญ่ยากนะมันมีโหแม่งหลายแก๊งก็เกิน
โอ้แสดงว่าเยาวราชในอดีตนั้นมันอั้งยี่เลยนะ
โอ้โหพวกนี้โอตีเกาตีเกามาเกงนี่โอ้โหธรรมดาไหนมันจะมีอยู่คนถ้าใครล้มคนนี้ได้
ขึ้นเลย
เป็นเบอร์หนึ่งเออ
เบอร์หนึ่งตอนนั้นเอ่ยชื่อได้ไหมฮะใคร อย่างบ่อนเฮียแคล้วเนี่ยห้ามโกง
เออ โอ้ไม่ได้หรอกไม่ได้ไม่ได้โอ้ทีเดียวไข่แดกเลยไข่แดกเลยเสร็จนะอย่างนี้
ถ้าใครมาโกงในบ่อน
โดนเลย
อ้าวแล้วไม่งัดกับเสี่ยชิวเหรอ
ไม่งัดเสี่ยชิวอายุมากกว่า
ครับ
แต่ให้เกียรติเฮียเหลาแล้วเสี่ยชิวก็หลีกทางให้ผมกล้าพูดได้ผมพูดเนี่ยผมเพราะผมอยู่ในแอตตา
นะฮะ ฮะ ครับ
เออผมนอนอยู่ในนั้นเหมือนกัน
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นที่รวมของนักเลงนักเล่น่
อา
ทุกอย่าง
ยาเสพติด
ครับ
เองจะปล้นที่ไหนมาก็ต้องหนีมานอนแอตตา
อย่างเฮียปอเนี่ยกับเฮียแคล้วเนี่ยเขา
เฮียเหลาเนี่ยเขาก็เป็นคนที่บอกว่าไม่ยอมคนดิ
ครับ
มึงจะมาบังคับกูอะไรเงี้ยไม่ได้ เต็งโก้เนี่ยเขามีตังค์มีบริวารมีมือปืนเขาก็ใหญ่เหมือนกันอ่ะเขาก็มีชื่อเหมือนกันอ่ะเฮียเหลาเขาก็ส่งคนไปนายาวเนี่ยนายาวเขาชื่อนายาวเรียกว่านายาวนะเขาเป็นคนเมืองเพชรเหมือนเหมือนกับแบบหนังจีนเลยอ่ะ
ครับ ครับ โอ้ เออเออ
แค่ที่ต้องชำระ ตีดำเนินเป็นเพื่อนกับน้อยสัตนาออกจากคุกมาเลยมาอยู่กับเฮียเหลาเลยเขาจะนั่งคู่มากับโกวิท
ครับ
แล้วก็จะมีเอ็มพาตัด พูดง่ายว่าเฮียเหลาก็เตรียมตัวที่จะมาลงสสสมุทรสงครามแล้วก็ ถ้าพูดเป็นภาษานักเลงก็เรียกว่าตัดแข้งตัดขา เพราะเฮียเหลาจะมาเล่นการเมือง
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ